พบกับ SEOULiNSIDE ค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องราวจากวงการบันเทิงเกาหลีกันค่ะ
SEOULiNSIDE วันนี้ครับกับวง TWICE ครับค่อนข้างมีชื่อเสียงเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ไปเซอร์ไพรส์แฟนเพลงครับด้วยการจัดคอนเสิร์ตริมถนนนะฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างต้องชมหน่อยแล้วล่ะครับ TWICE Girl Group ที่กำลังมาแรงที่สุดอีกวงหนึ่งของวงการเพลง K-POP ครับในเวลานี้เนี่ยก็ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆด้วยการเปิดคอนเสิร์ตริมถนน ซึ่งอยู่ทางแถบตะวันตกของกรุงโซลครับเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยโชว์ของวง TWICE ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน Fan ServiceEvent ซึ่งก็มีแฟนคลับของวงเนี่ยมาร่วมชม และส่งเสียงเชียร์เป็นจำนวนหลายร้อยคนเลยทีเดียวครับ rookie girl group ระดับแถวหน้าอย่าง TWICE ครับนำเพลงฮิตจำนวนทั้งสิ้น 7 เพลง มาเอาใจแฟนเพลง รวมถึงเพลงใหม่อย่าง Cheerup ด้วยครับ โดยเก้าสาววง TWICE เนี่ยปล่อยผลงานเพลงมินิอัลบั้มที่มีชื่อว่า Page 2 ออกมาในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา โดยมิวสิกวิดีโอเพลง Cheerup มียอดวิวใน YouTube ทะลุหลัก 10 ล้านวิวอย่างรวดเร็วครับ ภายในเวลาเพียง 5 วันเท่านั้น หลังจากที่มีการเปิดตัวออกมา โดยล่าสุดในตอนนี้มียอดวิวทะลุหลัก 21 ล้านวิวไปแล้วแหละครับ วง TWICE เพิ่งจะได้รับรางวัลจากเวที M Countdown ไปในวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาเองครับ หลังจากที่ทางวงเนี่ยเคยได้รับรางวัลจากเวที Music Bank และอีกหลากหลายเวทีมาแล้ว โดยเพลงป๊อปของพวกเธอนั้นขึ้นชาร์ตเพลงฮิตแทบทุกชาร์ตชั้นนำในเกาหลีใต้มาแล้วแหละครับ แหมก็สมกับชื่อจริงๆนะครับ เป็น ServiceEvent นะครับ ไปให้ถึงแฟนๆถึงริมถนนแบบนี้นะมาดูกันเพียบเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวสำหรับอีเวนต์นี้ครับ
น่าติดตามนะวงนี้นะ